มาแล้วค่ะ พายุโกนเซินนะคะ มาถึงบ้านเราแล้ว นี่จังหวัดอุดรนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุจะมาเข้าถึงค่ำวันนี้ก็มาแล้วค่ะ มาจริงเลยค่ะ เนี่ยบ้านน้องกัปตันนะคะ คุณยายถ่ายภาพให้ดู กำลังมาใหญ่เลยค่ะ พายุค่ะ พัดกระหน่ำพร้อมกับสายฝนนะคะ พี่น้องค่ะ นี่จังหวัดอุดรนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะ ไม่ใช่สีแดงในเรื่องของพายุโคนเซินนะคะ ก็แรงขนาดนี้ค่ะวันแรกค่ะ คืนแรกของพายุฝนนะคะ นี่คุณยายถ่ายจากชั้นบนของบ้านลงไปที่สนาม เนี่ยค่ะ ต้นมะพร้าว โดนลมพายุพัดค่ะ มีเสียงฟ้ากระหึ่มคำรามด้วยนะคะ ส่องไปด้านนู้นนะคะ ไปด้านนู้น นะคะ มีต้นมะพร้าวรอบบ้านแล้วก็ เสียงฝนกระหน่ำนะคะ เสียงลมกระหน่ำมาพร้อมๆกันค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสิคะ ต้นไม้ต้นนี้โยกมากเลย โยกใหญ่เลยค่ะ โยก ลมกำลังโยกนะคะ โบกสะบัดนะคะ ใบไม้ โอ้โห ตอนนี้ของแท้เลยค่ะ พายุโกเซินนะคะ มาถึงบ้านเราแล้ว ถึงอุดรแล้วค่ะ ถึงบ้านน้องกัปตันแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านน้องกัปตันแล้วค่ะ คุณยายกำลังดูฝนนะคะ ตอนนี้กัปตันนอนหลับอยู่ข้างล่างค่ะ พี่น้องค่ะ กัปตันไม่ได้เล่นน้ำฝนแล้ว คุณยายไม่ให้เล่นแล้ว ค่ำแล้วค่ะ เย็นฉ่ำเลยค่ะ ตอนนี้เย็นฉ่ำมาก บรรยากาศโดยทั่วไปเนี่ยเย็นนะคะ มีละอองฝนเข้ามาถึงตัวเลยค่ะ ด้วยแรงของลมนะคะ ที่ปะทะ ชะเอาฝนให้มันชโลมเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็รู้สึกว่าดีนะคะ มีฝนตกมาอย่างนี้บ้าง ปีนี้ยังไม่มีตกหนักๆแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ดีใจค่ะ ต้นไม้คงดีใจมากเลยเนี่ย รับออกซิเจนจากสายฝนสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพิ่งมานะคะ ไม่กี่นาทีนี้เอง อันนี้คือพายุลูกใหม่นะคะ ที่มาช่วงเดือนกรกช่วงเดือนกันยายนค่ะ ก็จะอยู่อีกสักวันสองวันหรือเปล่าคะในข่าวนะคะ โกเซินหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะ ชื่อเขาเหมือนชื่อมาจากเกาหลีเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ดูค่ะ ดูต้นไม้ฝั่งนี้บ้าง โยกโบกสะบัดค่ะ โบกสะบัดค่ะ โดนลมนะคะ โดนลมพริ้วมาเลยค่ะ ใบไม้พริ้วมาเลยนะคะ อ๋อ ตอนนี้ลมพัดมาปะทะกล้องใหญ่เลยค่ะ คุณยายขอปิดแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยทุกคนนะคะ ทุกจังหวัดที่โดนพายุครั้งนี้ก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขและปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ